أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการตัฟซีรฺ อิบนิ กะษีรฺพี่น้องครับในตอนท้ายของตอนที่แล้วเนี่ยนะเราก็อยู่ในท้ายของอายะห์ที่108นะครับที่อัมตุรีดูนะอันตัสอาลูรอซูละกุมกะมาซุอิลามูซามินกอบนะครับเสร็จแล้วเราบอกไว้ตอนท้ายว่าไมยะตะบัดดะลิลกุฟรบินอีมานนะครับความหมายก็คืออะไรและใครที่นะครับเอามาแทนที่นะการศรัทธานะครับเอาอะไรมาแทนล่ะอัลกุฟการปฏิเสธนะครับว่าไมยัสตาริลกุฟรบิลอีมานถ้าอิหม่ามนุซีบอกใช้คำว่าซื้อเลยนะใครที่เอาอะไรใครที่จะมาซื้อการปฏิเสธโดยการจ่ายเอาอีมานของตัวเองนะมาจ่ายซื้อการปฏิเสธไปนะครับนี่คือการซื้อขายที่ไม่มีกำไรมีแต่ขาดทุนมีแต่เจ๊งกับเจ๊งนะครับเพราะว่าอะไรจากมีอีมานอยู่ดีๆเปลี่ยนเป็นผู้ปฏิเสธซะมีแต่เจ๊งกับเจ๊งนะอัลลอฮ์บอกอะไรใครที่ทำอย่างนี้นะเอาอีมานไปแลกกับการปฏิเสธนะครับมีอีมานอยู่ดีๆไม่ชอบอยากจะเป็นอะไรอยากจะเป็นกาเฟรเห็นกาเฟรเขาเป็นกันโอ้ยดูแล้วเขาสบายเขาอยากเมาเขาก็ได้เมาเขาอยากทำซินาเขาก็ได้ทำเขาอยากซื้อหวยอยากอะไรคาสิโนกำลังจะผ่านสภามาหมดแล้วนะครับเราก็อยากจะเป็นกาเฟรกันเหลือเกินนะถ้าอย่างนี้ใครที่มีความคิดอย่างนี้นะฟะกอดดอลละสวาอัสซบีแท้จริงเขาได้หลงออกไปแล้วนะเขาได้หลงออกไปแล้วจากอะไรจากทางที่เที่ยงตรงไอ้ฟะกอดคอรจาอันิตตอรีกิลมุสตะกีมนะท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรบอกเขาได้ออกไปแล้วจากหนทางที่เที่ยงตรงอิลาจาฮันอิลัลจันอิลัลญะฮลิวัดดอลานนะครับออกจากทางที่เที่ยงตรงวิ่งอยู่บนถนนดีๆไม่ชอบเลี้ยวลงอะไรลงคูลงคลองไปนะครับลงไปในความโง่เขลาความหลงผิดวะฮากะซาฮาลุลลซีอัดดะลู อันตัสดีกินอัมบิยะ นะครับและอย่างนี้แหละคือสภาพของคนที่อะไร ที่เฉยไฉออก จากอะไรอันตัสดีกินอัมบิยะ จากการ เชื่อจากการศรัทธาต่อ บรรดานบี วัตบาอิฮิม วะอิงกิยาดิฮิวะอิงกิยาวัลอิงกิยาดิละฮุม นะครับและการในการปฏิบัติตามบรรดานบีการเชื่อฟังต่อคำสั่งของนบี อิลามุคอลาฟะติฮิมนะออกจากการเชื่อฟังไปสู่การขัดแย้งกับนบีวะตักซีบิฮิมและการปฏิเสธนะครับวัลอิกติรออะลัยฮิมบิลอัสอิละและการพยายามสรรหา คำถามคำขอร้องต่างๆก็คือพยายามคิดจะ เป็นนบีต้องทำอย่างนั้นลองทำอย่างนี้ที่ทำได้ไหมเป็นนบีถ้าเป็นนบีต้องทำอย่างนี้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะก็อิกติรอคือพยายามคิดหา นะครับหาอะไรนะหาคำขอนะเรื่องราวต่างๆที่ขอนู่นขอนี่ขอซอกขอแซก นะครับก็มาขอนะครับเพื่อที่จะอะไรเพื่อจะ ทำคิดว่าไอ้ที่เขาทำเนี่ยเขาคิดว่าไอ้สิ่งที่ขอไปเนี่ยนบีทำให้ไม่ได้หรอก ไม่ใช่นบีหรอกคนคนนี้ไม่ใช่นบี นะลองขอยากๆหน่อยที่จะทำได้ไหมเนี่ยคือในใจแล้วเขาเองเนี่ยก็ไม่คิดไม่ได้ศรัทธาต่อบรรดานบี นะครับก็คิดว่าอะไรเฮ้ยขอไปเถอะพูดไปเถอะทำไม่ได้หรอกพวกเนี้ยเพราะไม่ใช่นบีจริงของปลอมนะคิดว่านบีเนี่ยเป็นของปลอม นะครับก็อะไรเขาก็จะพยายามคิดหาอะไรคำขอคำท้าทายต่างๆนะ อัลลตีลายะฮตายูนะอิลัยฮาทั้งที่พวกเขาไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องอะไร ต่อสิ่งนั้นๆเลยก็คืออย่างที่อย่างตัวอย่างในตอนที่แล้วที่อยู่ๆกูเรสมาขอกับนบีว่าทำภูเขาโซฟาให้เป็นทองสิถามว่า ถ้ามันไม่เป็นทองแล้วเดือดร้อนอะไรไหมกูเรสเนี่ยกูเรสก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกไม่ได้มีความจำเป็นอยากจะได้ทองคำไปใช้อะไรหรอกแต่ มุฮัมมัดทำให้ ภูเขาโซฟาเป็นทองคำให้หน่อยสินะครับเหมือนกับอะไรเหมือนกับบันิอิสรออีลเรื่องคนที่ไม่ใช่มุสลิมที่อะไรในริวายะห์แรกๆของการประทานอายะห์นี้ที่มาบอกว่าอะไร มุฮัมมัดขออัลลอฮ์ประทาน คัมภีร์เล่มใหม่ลงมาสิล่ะ ไม่เชื่อกุรอานนี่ไม่เชื่อขอเล่มอื่น ถามว่าพวกนั้นน่ะจริงๆต้องการไหมคัมภีร์น่ะไม่ได้ต้องการอะไรหรอกไม่ได้ต้องการจะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์หรอกแต่ว่าไอ้ที่ขอน่ะคิดว่าอะไรนบีเอามาไม่ได้หรอก นะที่ขอน่ะคิดว่านบี ทำให้ไม่ได้หรือเอามาให้ไม่ได้หรอกก็เลยขอส่งเดชไปอย่างนั้นแหละนะนี่คืออะไร อิกติรอ นะครับ วะอัลลตีลายะฮตายูนะอิลัยอะลาวะจฮิตอันวัลกุฟ ไอ้ที่ขอทั้งหมดเนี่ยก็คืออะไร ตะกับบุต นะตะกับบุตเลย ก็คืออะไรไม่เชื่อแล้วก็ปฏิเสธต่อนบี นะครับไอ้ที่ว่าเนี่ยนะบอกว่าถ้าทำได้นะ แล้วก็อะไรในใจลึกๆเนี่ยไม่เชื่อหรอกว่านบีจะทำได้ นะไม่เชื่อหรอกขอไปอย่างนั้นแหละนะแล้วก็รู้ว่าอะไรรู้ว่าทำไม่ได้หรอกนะ กะมากอละตาลานะครับเช่นเดียวกับอายะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอะไรพวกนี้มันจะหลงอย่างนี้แหละ นะ ในอัลลอฮฺบอกไว้ไหนๆครับซูเราะห์อิบรอฮีมว่ายังไงอัลัมตะรออิลัลลซีนะบัดดะลูนิอ์มะตัลลอฮิกุฟรอ นะครับ อัลลอฮ์ถามว่าพวกเจ้าไม่เห็นหรอกหรือ นะถึงบุคคลที่บัดดะลูนิอ์มะตัลลอฮ์กุฟรอนเขาได้เอาอะไรเอาเนี่ยมัดของอัลลอฮ์เนี่ยทิ้งไป แล้วก็ไปเอาอะไรเอาการปฏิเสธมาแทนที่ นะครับเอาความโปรดปรานของอัลลอฮ์เนี่ยทิ้งไปเลย นะไม่ได้ไม่อยากได้ความโปรดปรานไม่อยากได้ทางนำไม่อยากได้อัลอิสลาม นะครับเขาก็ไปหาอะไร ไปสรรหาลัทธิอื่นคำสอนอื่นอะไรก็แล้วแต่ที่เขาพอใจเขาอยากจะได้อย่างนั้นทั้งที่อะไรมันคือความถูกต้องมันคือสัจธรรมไม่อยากได้นะอาลัมตะรออิลัลลซีนะบัดดะลูนิอ์มะตัลลอฮิกุฟรอน วะอะฮัลลูเกามะฮุมดารัลบาวาตสุดท้ายแล้วทำพวกนี้แหละก็จะทำให้ หมู่ชนของเขากลุ่มชนของเขานั้น ไปอยู่ในอะไร ในไฟนรก นะสุดท้ายแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกพั่นนะพั่นไปพั่นมานะครับนะพยายามดิ้นรนจนสุดท้าย ทำให้หมู่ชนของตัวเองนั้นตกไปอยู่ในไฟนรกญะฮันนัมยัสเลานะฮาพวกเขานั้นจะได้เข้าไปในนรกญะฮันนัม วะบิซัลกอรอดและสุดท้ายแล้วญะฮันนัมหรือนรกญะฮันนัมนะญะฮันนัมนั้นนะเป็นอะไรนะบิซัลกอรอดเป็นสถานพำนักอันเลวทรามยิ่ง นะถ้ารู้ว่าของจริงเป็นยังไงจะไม่มีใครกล้าคิดว่าอยากจะอยู่ในนรกเลย นะถ้ารู้ว่าอะไรการลงโทษในญะฮันนัมเป็นยังไงจะไม่มีใครกล้าทำความผิดใดๆเลย นะครับนี่คืออะไรนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้อีกอายะหนึ่งอีกซูเราะห์หนึ่งนะครับแต่อะไรมีความหมายที่มันอะไร มันสอดคล้องกัน นะครับ วะกอละอบูลอาลียะยะตะบัดดะลุชิดดะบิรรอคออีกคำอธิบายหนึ่งของท่านอบูลอาลียะที่เป็นมุฟัสซิรีนเหมือนกันบอกว่าอะไรที่ว่านะว่าไมยะตะบัดดะลิลกุฟรบินอีมานเนี่ยใครที่อะไรเอา อีมานไปแลกกับกุฟรเนี่ยก็เหมือนกับคนที่อะไรอยู่ดีๆไม่ว่าดี นะอยู่ดีๆไม่ว่าดีนะครับเอาอะไรเอาความลำบากเนี่ยมาแลกกับความสุขสบายความสุขสงบต่างๆอยู่กันแบบสงบสงบดีๆหาเรื่อง นะหาเรื่องอะไรไปทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะไปท้ารบกับคนนั้นรบคนนี้แล้วเวลาเขาตีกลับมา เดือดร้อนเลยคราวนี้นะเอาอะไรเอาความสงบที่มีอยู่ไปแลกกับความอะไรความลำบากความเดือดร้อนที่จะมาเยือนในอนาคต นะครับนี่คืออะไร นะถ้าเขารู้ความจริงเนี่ยนะแล้วเขาศรัทธาเนี่ยเขาจะ ไม่กล้าทำนะแต่ที่เขาทำอยู่ทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะเขาไม่ศรัทธาไงเขาไม่เชื่อว่าจะมีสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาไม่เชื่อการลงโทษของพระองค์เขาไม่เชื่อว่าอะไรในวันกิยามะห์นั้นเขาจะไม่ตายอีกแล้วนะจะโดนทรมานขนาดไหนจะโดนไฟเผาจะโดนตะกั่ว ร้อนๆ หยอดเข้าไปในหูหยอดเข้าไปในดวงตา แล้วไม่ตาย นะเขาไม่เชื่อ ไม่เชื่อแล้วจะเป็นยังไงวันนั้นเขาจะได้เจอ นะครับถึงเมื่อวันอาคิเราะห์มาถึงเขาจะได้เจอสิ่งที่เขาไม่เชื่อนี่แหละนะครับแล้วก็อะไร อายะห์อื่นในอัลกุรอานก็บอกว่าจงลิ้มรสสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายนั้นได้ปฏิเสธมันเถอะก็คืออะไรไม่เชื่อว่ามีถ้ามันมีขึ้นมาจริงๆแล้วจะทำยังไงนะลองถามตัวเองดูนะครับอ้าวเรามาดูอายะห์ต่อมานะวัดดะกะซีรุมมินอะฮลิลกิตาบิ ลายารุดดูนะกุมมินบะดีอีมานิกุมกุฟฟารอ วัดดะกะซีรุนไป ส่วนใหญ่หรือส่วนมากของ บรรดาชาวคัมภีร์อะห์ลุลกิตาบนะครับโดยทั่วๆไปก็หมายถึงใครยะฮูดกับวะนาซอรอนะชาวอะไรชาวยะฮูดกับนาซอรอวัดดะมีความรักมีความชอบชอบอะไรล่ะนะเรายารุดดูนะกุมหากว่าพวกเขานั้นสามารถที่จะทำให้พวกเจ้าคือมุสลิมเนี่ยกลับไปนะ อย่ารุดดูนะครับแปลว่าอะไรเอากลับไป มิมบะดีอีมานิกุมจากที่การที่ไอ้พวกเจ้านั้นมารับอิสลามกันแล้วเนี่ยพวกเขาก็หวังพวกเขาก็อยากพวกเขาชอบที่จะเห็นพวกเจ้านั้น กลับไปกลับไปในความหมายเนี่ยอีกคำหนึ่งที่เราเรียกกันคือมุรตัดนั่นแหละนะตกศาสนาเปลี่ยนกลับไปเป็นอย่างเดิม นะครับยารุดดูนะกุมมิมบาดีอีมานิกุมกุฟฟารออยากจะเห็นมุสลิมเนี่ยกลับไปเป็นกาเฟรอย่างเดิมจริงๆนะนี่คืออะไรความในใจของพวกเขา นะที่เขาอะไรปิดบังไว้ในใจที่เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับกับอะไรกับสังคมมุสลิม กับเยาวชนของมุสลิมนะจริงๆแล้วในใจลึกๆคืออะไรหวังว่ามุสลิมนั้นจะกลับไปเป็นกาเฟรเหมือนเดิม นะครับอยากจะเห็นเรานั้นออกจากอิสลามไปโอ้ถ้าออกไปนี่คนสองคนที่เขาได้ไปนี่เขาก็ดีใจกันน่าดูแล้วนะแชร์คลิปกันน่าดูเลยนะครับว่าคนที่ออกจากอิสลามไปคนที่เกิดมาเป็นอยู่ในครอบครัวมุสลิมแล้วอยู่ๆวันหนึ่งก็อะไรประกาศตัวเองว่าฉันเลิกเป็นมุสลิมแล้วนะ ไม่เอาแล้วมุสลิมไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้1 2 3 4โอ้โหเขาดีอกดีใจกันมากนะครับนี่คือสิ่งที่พวกเขาหวัง นะให้เรารู้เลยว่านี่คือสิ่งที่พวกเขาหวังว่ามันจะเกิดขึ้นกับอะไรกับลูกหลานมุสลิมของเราเพราะฉะนั้นพี่น้องครับโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนของอาห์ลุลกิตาบนะค่าเทอมก็แพงเข้าก็ยากแปะเจี๊ยอะไรก็เยอะแยะไปหมดเสียกันนะอีลุงตุงนางแต่ก็ยังมีมุสลิมยอมเสียยอมจ่ายเพื่อที่จะให้ลูกตัวเองไปอยู่ในสังคมของคนกาเฟร นะครับนี่คือเรื่องอันตรายมาก นะครับแล้วถามว่าเด็กคนนั้นอนาคตจะเป็นยังไงล่ะนะเมื่อไปอยู่อย่างนั้นมันก็จะเข้าอะไร จะเข้าไปตามความต้องการความปรารถนาของพวกเขาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกไว้ว่าอะไรวัดดะกะซีรุนมินอะห์ลิลกิตาบิลายารุดดูนะกุม มินบะดีอีมานิกุมกุฟารอ นะครับพวกเขานั้นหวังพวกเขานั้นชอบที่จะอะไร ที่จะให้พวกท่านนั้นนะครับกลับไปเป็นกุฟาร์หลังจากที่ได้รับศาสนาได้รับอิสลามแล้วได้เห็นทางนำแล้วอีกครั้งหนึ่งพวกเขาหวังว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้ว่าเขาหวังอย่างนี้นะเขาอะไรหวังร้ายต่อเราตลอดเวลานะครับเราจะอยู่กับเขาอย่างไรในสังคมนี้เราจะปกป้องลูกๆหลานๆของเราอย่างไรในสังคมนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง คิดไต่ตองคิดให้ดีทบทวนให้ดีนะครับสุดท้ายแล้ววันนี้นะครับเวลาของเราหมดลงแล้วอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.